โอเคครับ ก็มาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ หลังจากที่ได้ทำในส่วนของ category เสร็จไปแล้วนะครับ ก็จะเหลือในส่วนของเมนู สินค้าใช่ไหมครับ ก็เป็นการ เพิ่มข้อมูลสินค้านะครับ ซึ่งก็ เราจะบันทึก มีการอัปโหลดรูปนะครับ มีการอัปโหลดรูปหนึ่งรูปนะ ประมาณนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็เป็นชื่อของสินค้ารายละเอียดนะครับ อาจจะมีราคาสินค้าอะไรพวกนี้นะครับ คิดว่าน่าจะทำประมาณนี้นะครับ ที่คิดไว้นะ เป็นตัวอย่างแบบง่ายๆไปก่อน ในส่วนของเมนูการเพิ่มสินค้านะครับ ก็เหมือนกับ ส่วนของ category เลยประเภทสินค้าเลยนะครับ เพราะว่า จะใช้แบบเหมือนกันเลยนะครับ เพราะงั้นก็ ไม่ยากครับก๊อปครับ <laughs> ง่ายๆครับ ก็ในส่วนของโฟลเดอร์ของ view นะครับ category ผมจะก๊อปแล้วก็เปลี่ยนเป็น product แล้วกันนะครับ เป็น product นะ แล้วก็ จะมีส่วนของ controller ใช่ไหมครับ controller ที่ผมขอ ก๊อปดีไหมก๊อปหรือว่าจะสร้าง สร้างอันนี้แล้วกันนะครับพิมพ์คำสั่งเอาแล้วกัน php artisan make นะครับ make controller เอ่อ admin admin product นะครับ product controller นะครับแต่ R ด้วย resource นะครับ controller แบบ resource อืม ทีนี้ใน <coughs> ในส่วนของ ตรงนี้ก็จะแสดง view ใช่ไหมครับ แสดง view ก็ถ้าเหมือนกับอันที่แล้วเนี่ย เราก็ต้องไปสร้าง data table มาก่อน ซึ่งการที่จะสร้าง data table ได้ก็ต้องสร้างโมเดลด้วยนะครับ ก็จะสร้างโมเดลเนาะ ที่ artisan make เอ่อ model นะครับ model product product ครับ dash m ด้วยนะครับ สร้าง migration มาด้วย โอเค ก็จะได้โมเดล product มา แล้วก็ได้ตัว migration มาด้วยนะครับ ทีนี้ <coughs> เราจะมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีเป็นคอลัมน์ title แล้วกันนะครับ title หรือ name ดีกว่าชื่อสินค้านะครับ <coughs> ชื่อสินค้า ราคาสินค้า แล้วก็ รูปนะครับ image ชื่อสินค้า ราคาสินค้า รูป แล้วก็ แล้วก็ description แล้วกันนะครับ E E S C R I P T I O โอเค description นะครับ เอ่อ ควรที่จะมีคอลัมน์อะไรอีกขอดูก่อนนะครับ ทำไมอยู่ๆช้า เอ่อมีชื่อสินค้า อาจจะมีราคาสินค้าประมาณแถวนี้แล้วกัน ก็เป็นรายละเอียดนะครับรายละเอียดผมอาจจะไม่ได้โชว์ในหน้านี้นะหรืออาจจะเอามาโชว์แต่ว่าอาจจะโชว์คอนเทนต์ไม่หมดอะไรเงี้ยก็ว่าไปนะ เอ่อแล้วก็มีรูปเนาะ อืม อาจจะหยิบใส่ตะกร้าได้ แบบนี้ดีไหม อืมประมาณนี้นะครับ พูดคนเดียวก็ได้นะฮะ อ่ะ งั้นตัวคอลัมน์สุดท้ายก็ลบออกนะครับก็ migrate นะครับ php artisan migrate นะครับ php artisan migrate มันก็จะไปสร้างเอ่อ table มาให้นะครับจะได้เป็น table product นะครับ product มาแล้วอ่าประมาณนี้ โอเค นี่ก็ไปที่หน้า admin เหมือนเดิมนะครับ อ่าแล้วก็ต้องสร้างตัว data table มาด้วยนะครับ php artisan make เอ่อต้องเป็น data table s แล้วก็ make เป็น product นะครับ product เฉย จะสร้างมาปุ๊บอ่ะได้แล้ว ก็ use product นะครับ use product มาแล้ว ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาแก้นะครับ เราไปเพิ่ม return view render view ออกมาก่อนนะครับ render view แต่ว่า จะเข้าไปที่ product นะแล้วก็ เป็น product นะครับ product data table data table data table ครับ ตรงนี้ผม auto import นะ เผื่อบางคนพิมพ์ตามแล้วอาจจะลืมนะครับ ว่าตรงนี้มันเป็น auto import นะ คือใช้ วี เอส Code แล้วมัน auto import นะใช้ extension เสริมอะไรอย่างนี้ด้วย ก็เลย auto import ให้นะครับ ถ้าใครไม่ auto import ก็พิมพ์เอง <laughs> นะครับทีนี้ก็ return นะครับ data table render นะครับ render view ก็จะอยู่ใน admin นะครับ folder admin แล้วก็ product นะ product index นะครับ index อ่ะ ลอง มันยังกดไม่ไปนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่เราให้มันนะครับ ถ้าเกิดเอาเอาเมาส์ไปชี้เนี่ยสังเกตตรงเนี้ย มันก็ยังจะเป็น sharp อยู่นะครับ เราต้องไปแก้เรา ที่เอ่อ layout admin นะครับ layout admin แล้วก็สินค้านี้เนาะ เราจะก๊อปตัวนี้มาเลย แทนตรงนี้ เปลี่ยนจาก category เป็น product refresh เรา product ยังไม่มีนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้สร้าง ก็มาสร้างมันหน่อย ก็เป็น resource ใช่ไหมครับ resource เนาะ แล้วก็เปลี่ยนเรานะครับ เป็น product admin slash product name ก็ admin product นะครับ ส่วนตรง class เนี่ย ก็ใส่เป็น product controller นะครับ colon colon class แล้วก็ import มาด้วยนะครับ อย่าลืม import นะ โอเค กดปุ๊บ อ่า มันก็มาแล้วนะครับ แล้วตรง title เนี้ย ก็จะไปเปลี่ยน แล้วก็จะลบตรงนี้ออกด้วยนะครับ เพื่อให้มันเหมือนกับ category นะ ผมก็จะเปลี่ยน category ตรง title นี้ก่อน ก็อยู่ในส่วนของ product นะครับ index ใช่ไหม แล้วก็เปลี่ยนจาก category นะครับ เป็น product product นะครับ อ่า แล้วก็ refresh ก่อน แล้วก็ปุ่มเพิ่มนะครับ ปุ่มกดไปหน้า create นะครับ เพื่อให้มันไปหน้าของของ create สินค้านั้นๆนะครับ ก็จะมีนะ product นะครับ กดไปปุ๊บก็จะเป็นหน้าว่างเปล่า เพราะเรายังไม่ได้ไปเขียนโค้ด return view ใน controller ของ product นะครับ โอเค ข้ามไปก่อน แล้วก็ไปลบตรงนี้ออกนะครับ ผมไม่ได้ใช้นะ ถ้าใครจะใช้ก็ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องไปลบนะ โอเค ก็ก็จะลบ นี้ ชึบครับ ชึบชึบโอเค อืม ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ในส่วนของการแสดงข้อมูลนะครับ มันก็จะเอาคล้ายแบบนี้แหละ มี ไอ ดี มีชื่อ แล้วก็ create เมื่อไหร่ แล้วก็ action การจะทำนั่นเอง ก็ จะแสดงชื่อกับ ราคา ละกันนะครับ หรือไม่ก็อาจแสดงสามตัวแล้วกันนะครับ แต่ไม่แสดง ไอ ดี แล้วกัน เออ ก็จะเอา รูปมาไว้อันแรกนะครับ รูปอันแรก แล้วก็เป็นชื่อ แล้วก็ราคา แล้วก็ สร้างเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็ปุ่ม แก้ไขและปุ่มลบเนาะ อืม โอเค ประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น image นะครับ image column image แล้วก็ เป็นชื่อ ราคา สร้างเมื่อไหร่ แล้วก็ action นะครับ ทำอะไร refresh ดูหน่อย โอเค ประมาณนี้นะ ส่วน order นะครับ order นะครับ order by ก็จะปรับให้มันมาอยู่ตรง create at นะครับ ก็เป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ สี่นั่นเอง ชึบ ไม่ไป มาแล้วนะครับ อยู่ตรงนี้แหละ ทีนี้ในส่วนของเอ่อตรงนี้ต้องลบออกนะครับ ตรงนี้นะครับลบออก โอเค ประมาณนี้นะ ก็ เอ่อ ทิ้งไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันยังไม่มีข้อมูลให้เราดูนะครับ ก็ไปสร้างหน้า create ก่อนแล้วกัน ไปที่ add นะครับ แล้วทีนี้เราก็ไปที่ controller เพื่อ return view ออกมานะครับ return view นะครับ admin product create ชิป refresh ดู โอเค มันเป็น add category เพราะว่ามันเป็น view ที่เราไปเข้ามานะครับ เพราะงั้นเราก็ไปแก้ชื่อมันนิดนึงนะครับ ผมจะค้นหาแล้วกันนะครับ อะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับ category เนี่ย จะได้รู้ว่าผมควรที่จะต้องแก้ตรงไหนบ้างนะครับ อ่า ตรง category ตรงนี้ด้วย จะใส่เป็น product นะครับ เพื่อแก้ไขเล้ามัน ตรง store ก็ด้วยนะ นี้ชื่อประเภทใช่ไหมครับ ชื่อประเภทอาจจะเป็นชื่อสินค้านะ ชื่อสินค้า ชื่อสินค้า ราคาสินค้าอะไรพวกนี้นะ ชื่อสินค้าใช่ไหมครับ แล้วก็ ราคาสินค้าแล้วก็รูปนะ ราคาเช่นกันราคา รูป ถ้ามันมีรายละเอียดด้วยนะครับเพิ่มอีกอันหนึ่งนะครับ มี description ด้วย รายละเอียด นะครับประมาณนี้นะ อ่ะส่วนรูปนะครับ ก็จะต้องเปลี่ยน input ใหม่นะครับ เปลี่ยนจาก input text เป็น input file นะครับ เป็น input file แล้ว refresh ดูหน่อย แล้วก็แก้ไขคลาสตัวนิดนึงนะครับ เติมจากตรงนี้นะครับ form control เป็น form control file นะครับ อ่ะ จะได้ไม่บั๊ก ทีนี้รายละเอียดนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนจาก input ธรรมดาให้เป็น text area นะครับ text area นะ ประมาณนี้นะ ลืมใส่คลาสให้มันนะครับ form control นะครับ โอเค ประมาณนี้ มันอาจจะสูงไปแล้วก็ปรับนะครับ ปรับ เอ่อ น่าจะเป็น low นะ ความสูง โอเค ห้า นะครับ ประมาณนี้ น่าจะโอเคแล้ว ทีนี้ก็ มาเปลี่ยนชื่อนะครับ ชื่อ ก็ชื่อสินค้าก็ชื่อ name ราคาก็จะเปลี่ยนเป็น price นะครับ price รูปก็เป็น image นะครับ รายละเอียดก็เป็น description ถูกไหมเนี่ย description น่าจะถูกเลยครับ อืม ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ทีนี้ถ้าเรากด submit ไปใช่ไหมครับ มันก็จะไปทำงานที่ controller store เนาะ เพราะงั้นเราก็ต้องมาเขียนตรงนี้นะครับ เพื่อให้มันเร็วนะครับ ผมก็จะไปก๊อปมานะครับ ก็จะก๊อปหมดนี่แหละ ก๊อปโค้ดเดิมที่เขียนไว้นะครับ เพราะมันมันเหมือนเหมือนกันนะครับ ทีนี้อะไรที่มันเกี่ยวกับ category ผมก็จะเปลี่ยนเป็น product นะ แล้วก็ new product เนี่ยผมก็จะใส่เป็นตัวใหญ่หน่อยแล้วก็ import มาเข้ามานะครับ import มาเข้ามาตรงนี้นะ อ่าเมื่อกี้ที่กด enter ไปของผมมัน auto import นะ อืม ทีนี้ตรง input ที่เราจะเอาเข้าไปใส่เนี่ย มันมีอะไรบ้างนะครับ มันก็จะมีชื่อราคารูปรายละเอียดใช่ไหมก็แก้นะครับ ชื่อราคา image แต่ตรง image เนี่ยจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ ต้องแก้นิดนึงเดี๋ยวขอเขียนเขียนไปก่อนนะ description นะครับ แล้วก็ส่วนของ validate ข้อมูลด้วยนะครับ validate ข้อมูลก็ในไพแล้วก็ image นะครับ แล้วก็ description นะ เอ่อ ตรง validate นะครับ name ก็ควรที่จะใส่เป็น string อะไรเงี้ยนะครับ ก็ใส่ validate ให้เป็น string อะไรเงี้ยนะครับ price มันจะต้องกรอกเป็นอะไรครับ มันอาจจะเป็น float ไหมเป็น เอ่อ อะไรอะจำไม่ได้แฮะ double อะไรที่อย่าง number ก็ได้นะครับ number numeric นะครับ เพราะว่ามันต้องเป็นตัวเลขนะแล้วก็กรอกไป ส่วนตัวนี้อาจจะเป็นไฟล์นะครับ เป็นไฟล์นะ มันต้องเป็นไฟล์ แล้วก็อาจจะเป็นเอ่อ list type เอ่อตรงนี้ผมจำวิธีการทำไม่ได้ฮะเอ่อ เจ พี จี เปล่าอันนี้อ่ะ เดี๋ยวไปดูที่ document แล้วกันนะครับ document validate นะครับ validate ค้นหาเลยนะครับอ่าผมต้องการ validate ข้อมูลที่เป็นไฟล์รูปนะครับใส่ตัวนี้แล้วกันชึบชึบ เจ พี จี พี เอ็น จี นะครับ เจ พี จี พี เอ็น จี เจ พี อี จี นะครับ ประมาณนี้ มีอะไรที่ คือคือเวลาใช้งานจริงนะครับ ควรที่จะเขียน validate ดีๆนะครับ เพราะงั้นก็ดูไว้นะครับว่า field ไหนควรจะระบุอะไรได้นะครับ ระบุอะไรได้บ้าง กรอกอะไรเข้ามาได้บ้างนะครับ เพราะงั้นเวลาเขียน validate นะครับ validate ที่ฝั่ง client ด้วยฝั่ง server ด้วยนะครับอย่าอย่าเขียนแค่ฝั่ง client นะครับ ฝั่ง client เนี่ย คือก็เขียนเพื่อให้ให้ user เนี่ย friendly กับเว็บไซต์เรามากที่สุดนะครับอ่า ส่วนของฝั่งเซิร์ฟเวอร์เนี่ย validate เพื่อ security ล้วนๆนะครับ security ความถูกต้องของข้อมูลด้วยนะครับ ประมาณนั้นนะ เพราะงั้นผมก็จะยกตัวอย่างประมาณคร่าวๆนะครับคร่าวๆไม่ได้เขียนละเอียดมากนะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ส่วนตรง image นะครับ ต้องเปลี่ยนเป็นไฟล์นะ ถ้าผมจำไม่ผิดแล้วก็ตามด้วย ชื่อนะครับชื่อของ ชื่อของตัวที่ส่งเข้ามานะครับตัวนี้ นี่ครับ name ที่ส่งเข้ามาก็ใส่เข้าไป เอาเมาส์มาชี้ดูหน่อยนะครับถูกเปล่า ประมาณนี้นะ มันจะมีให้ระบุเรื่องของ เอ่อจะให้เอารูปนี้ไปเก็บไว้ตรงไหนด้วยนะครับ ซึ่งมันจะอยู่ใน store แล้วก็แอปนะครับแล้วก็ใน Public ถ้าจำไม่ผิดในค่า default จะจะไปอยู่ใน Public นะครับถ้าถ้ามาดูใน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  config ของมันนะครับ เอ่อไม่แน่ใจว่าอยู่ไหนกัน ลืมหมดแล้วนะครับ มาสอนแบบไม่ได้เตรียมการเลยนะครับเอาเป็นว่าข้ามแล้วกัน นะครับเอาเป็นว่ามันจะเก็บรูปไว้ในนี้แหละ ตามค่า default นะครับ โอเคเรามาลองดูว่า ผม ทำอะไรถูกต้องไหม แล้วผมขอเซฟรูปนี้ก่อนนะครับเซฟไว้ใน เซฟไว้ในนี้แล้วกันนะครับ โอเคแล้วก็ มาลอง เพิ่มสินค้ากันดูนะครับสินค้า test นะครับ เออจริงๆผมลืม ให้มันใส่ประเภทด้วยเอาเป็นว่าขอ test ตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ราคาสิบบาทนะครับ แล้วก็เอ่อ เอ่อนี่ ชึบ รายละเอียดกรอกม่วงๆก่อนกด save อืม น่าจะ ทีเนี้ยกดไปแล้วอ่ะมันไม่ผ่าน validate นะครับแล้วแล้วมันก็ไม่มีอะไรมาฟ้องด้วยเพราะงั้น เราก็ควรที่จะเขียน เอ่อ ให้มันมันมันมีอะไรแจ้งเตือนเราหน่อยนะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาเขียนเอ่อ ใส่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงตรงนี้นะ ก็ถ้าจำไม่ผิดจะ add error นะ add error แล้วก็ตามด้วย class อะไรผมก็ลืมนะฮะ อ่านใน document ก่อนนะครับที่จำไม่ได้ฮะ ชื่อ มีบอกไหมเอ่ยตัวอย่าง มีตัวอย่าง example ไหม นี่นะครับตัวนี้เลย แล้วก็ไปเข้ามานะครับวางเข้าไป แล้วก็ ตัวนี้มาด้วย alert บอกว่ามีปัญหาเพราะอะไรนะครับเป็นปัญหาของของคอลัมน์ไหนเอ่อ field ไหน input ตัวไหนนะครับ จะก๊อปมาใส่นะ ชึบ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  ก็ตัว error ที่เป็น invalid นะครับ ใส่ตรงนี้ ใส่ตรงนี้ ใส่ตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนชื่อนะครับให้มันตรงกับชื่อตรงนี้นะครับ ชื่อ image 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 type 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 โอเค ชื่อ refresh นิดนึงลอง กด อ่าโอเคทีนี้มันก็จะมีอะไรแจ้งเตือนละถ้าเราไม่ได้กรอกอะไรไปแต่ทีนี้ เอ่อตรงเนี้ยนะครับที่เรากรอกไปแล้วอ่ะ แล้วกด save ปุ๊บผมอยากให้มันค่ามันอยู่ที่เดิมนะครับ เราจะได้ไม่ต้องมากรอกใหม่นะครับ เออ ยกเว้นแค่รูปนะ ต้องต้องเลือกใหม่ อ่าทีนี้ผมก็จะมาเพิ่มนะครับ attribute value นะครับแล้วก็ใส่โค้ดนี้ไปโอนนะครับ โอนแล้วก็ตามด้วยชื่อนะครับ name นั่นเอง ชื่อของ input นี้นะครับตรงนี้ส่วนรูปนี้ผมไม่ใส่นะ ใส่ตรงนี้ ตรงนี้จะไม่ใช่ value นะเพราะมันเป็น text area นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เอา description มาใส่นะครับเอ่อเอา price มาใส่นะ ประมาณนี้นะครับลองดูนะครับพิมพ์มั่วแล้วก็ ชึบอ่ามันก็จะค้างอยู่แค่นี้นะครับถ้าเราพิมพ์แต่ตัวเนี้ย ก็จะอยู่แค่นี้นะครับมันก็จะฟ้องแค่ตัวที่เรายังไม่ได้กรอกหรือมันมี error มีปัญหาอะไรเงี้ยครับ ก็ยี่สิบอ่าใส่รูปเข้าไป ชึบ อ่าทีเนี้ยตัว image มันบอกว่ามันไม่ใช่ไฟล์นะครับ เอาเป็นว่าผม เอา validate ตัวนี้ออกก่อนนะครับ ก็เลือกรูปใหม่ ชึบ กด save มันบอกว่ามันไม่ใช่ type พี เอ็น จี เจ พี จี พี เอ็น จี นะ เจ พี จี G มันก็เป็น พี เอ็น จี นะ แต่ แต่มันไม่ได้แฮะ ผมว่าผมผมอาจจะ validate อะไรผิดพลาดแล้วนะครับ ไม่ได้อ่าไม่ได้เขียน laravel กันนานแล้วนะครับก็ลบออกลบออกก่อนนะครับเออแต่ถ้าไปใช้ในงานจริงๆก็ ควรไปศึกษานะครับ อ่าเอาเป็นว่าผมข้ามเพื่อเพื่อให้มันรวดเร็วนะครับ ชึบ อ่ะ มี error ให้เราแก้แล้วนะครับ ก็ Column image cannot none อืม ห้ามเป็นค่าว่างนะครับ เอ่อ น่าผมน่าจะทำอะไร ดูซิว่ามีรูปมาไหม ก็ไม่มีนะ ก็ไม่มี แสดงว่าผมอาจจะพิมพ์คำสั่งอะไรผิดนะครับ ตอน input file นั่นเอง ก็ต้องไปดูนะครับว่า เขาเขียนยังไงนะครับ ไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นเวอร์ชัน เวอร์ชันแปดนี่อาจจะเปลี่ยนไปแล้วนะครับ อาจจะไม่ได้เขียนแบบนี้แล้วก็ได้นะครับ กด F ค้นหาเลยนะครับอ่า ก็ยังมีแบบนี้อยู่นะ ก็ยังมีไฟล์อยู่ เอ่อ เช็คว่า hash file อืม เพราะว่าผมจะลอง debug นะครับ ลอง debug ดูก่อน ตัวนี้นะครับ ผมก็จะ dd นะครับ dd debug นะ ลอง debug ดูว่ามันมีข้อมูลไหมนะครับ มาลองดูครับ ชึบชึบ เป็น none อืม เป็น none แฮะ ทำไมครับ ทำไมค่าเป็น none ชึบ เป็น none นะครับ ไม่มีค่าส่งมา อาจจะต้องไปเช็คว่าผมเขียนตัวนี้ถูกต้องไหมนะครับ รูป อ๋อ คืออัปโหลดรูปนะครับ โค้ดใน เอช ที เอ็ม แอล เราจะต้องมี encrypt type อะไรทุกอย่างอะ ทำไม่ได้แฮะ อ่านี่ไง นี่ไง แป๊บหนึ่งนะครับ รอตัวช่วยก่อนแป๊บหนึ่ง n n อะไรทุกอย่าง ช้าจัง อ่ะใช้ตัวนี้แล้วก็ multiple form data นะครับ เออ คือคือไม่ค่อยได้เขียนมันก็จะลืมๆหน่อยนะครับ เพราะงั้น เอ่อการมีตัวช่วยนี่ก็ ก็ดีนะครับ ก็ช่วยได้เยอะเลย อ่า ถ้าใครแบบเขียนแบบเพียวๆเขาไม่มีตัวช่วยนี่ก็โคตรเทพนะครับ เออ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ reload นิดนึงนะครับ เอฟ ห้า นิดนึง แล้วก็ลองพิมพ์ไปดูนะครับ ชึบ ชึบ โอเค มีไฟล์มาแล้วนะครับ ไฟล์มาแล้วเนาะ ถ้าดูในนี้ก็ยังไม่มี ไม่มี ไม่มีโค้ดอัพมาเพราะมันถูก debug เนาะ